ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนาทั้งอาทิตย์นะครับผม ครับ ของลาวพัฒนาอาทิตย์นี้นะครับผม เริ่มกันเลยนะครับ ก็คือวันที่ 5 เดือน 8 นะครับเพื่อนๆ วันที่ 5 เดือน 8 นะครับผม แล้วก็วันที่ 7 เดือน 8 นี่นะครับผม แล้วก็วันที่ 9 เดือน 8 นะครับผม ครับ 3 วันนี้นะครับ เริ่มกันวันที่ 5 เลยนะครับเพื่อนๆ วันที่ 5 นี้นะครับ พี่น้อยให้เด่น 7 กับ 8 นะครับผม 7 กับ 8 นะครับ มาดูกันครับว่าจับคู่ได้ตัวไหนนะครับ 7 กับ 8 นะครับ เริ่มกันที่ 79 นะครับผม 70 นะครับ 71 ครับ 8 ก็จะเป็น 89 นะครับผม 80 แล้วก็ 81 นะครับเพื่อนๆ ครับ มาดูกันต่อวันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 พี่น้อยให้เด่นนะครับ ก็คือ 9 แล้วก็ 0 นะครับเพื่อนๆ มาดูตัวจับคู่นะครับผม ครับ 9 ก็จะเป็น 91 นะครับผม ครับ 92 ครับผม แล้วก็ 93 นะครับเพื่อนๆ ครับ 0 ก็จะเป็น 01 นะครับ 02 ครับ แล้วก็ 03 นะครับ ครับ ส่วนวันศุกร์วันสุดท้ายของอาทิตย์นะครับ ครับ วันที่ 9 นะครับผม ก็ให้เด่น 90 ตัวเดิมนะครับเพื่อนๆ ครับ มาดูตัวจับคู่นะครับ 9 ก็จะเป็น ครับ ตัวแรกก็คือ 92 นะครับผม 93 แล้วก็ 94 นะครับเพื่อนๆ ครับ 0 ก็จะเป็น 02 03 นะครับผม แล้วก็ 04 นะครับ ครับ ตามนี้เลยนะครับ พี่น้อยจัดให้ครับผม ครับ สำหรับลาวทั้งอาทิตย์นะครับ ลาวพัฒนาแล้วนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ